สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ Chef Long นะครับผม เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เห็นไหมครับเป็นเส้นนะครับผม มีเส้นหมี่มีเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีต้นหอม มีกระเทียมอีก กระเทียมตบ นะ มีกระเทียมด้วยลืม แล้วก็เห็ด นะครับ ผัก นะครับ ไข่ไก่ นี่ ขนมไก่น้ำตาล ซีอิ๊วขาวแป้งมัน นะครับ มีน้ำมันงามีเหล้าจีน นะครับผม วันนี้เมนูก็คือ เส้นหยินหยางราดหน้าหมูไข่ นะครับ อันนี้สไตล์ฮ่องกงเลย นะครับ ผักเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะใส่แบบไหน นะครับถ้าเป็นโรงแรมเป็นเหลาเนี่ยอาจจะใส่เป็น เห็ดใส่เป็นคะน้าให้ดูดีนะแต่เราอย่าไป มีอะไรก็ใส่ นะครับมีอะไรใส่ได้ก็ใส่ นะครับผมของพวกนี้หั่นเสร็จแล้วล้างให้สะอาดก่อน นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าการทำเป็นยังไงนะครับตามผมมาเลย2 3อ้าวมาเลยนะครับ ตอนนี้อย่างแรกเราต้มน้ำก่อนนะจ๊ะ ต้มน้ำเพื่อจะลวกผักก่อนนะครับผม ในระหว่างที่รอน้ำเดือด เราก็สามารถทำตัวนี้ได้เลย ทำอะไรครับผัดเส้นนะครับผม ผัดเส้น ตอนนี้ก็คือใช้2เส้นนะฮะหยินหยางถ้าไม่เอาก็เส้นใหญ่อย่างเดียวก็ได้หรือใช้บะหมี่ก็ได้เส้นหมี่อย่างเดียวก็ได้นะครับน้ำมันเจียวหอม น้ำมันเจียวหอม นะครับ อันนี้ไม่ต้องรอให้น้ำมันกระทะมันร้อนเส้นใหญ่ซื้อมานะครับ เส้นใหญ่ซื้อมาเราต้องแยกตัวมันนะฮะมันบางทีมันติดกัน นะครับ เราเจียมันหอมก่อน หอมข้างหนึ่งก่อน นะครับผม แล้วค่อยนี่ นะ เจียนให้หอม ช่วงนี้จะไม่ ได้ ถ่ายตอนเตรียมให้นะครับเตรียมให้ดู นะครับ อันนี้ก็หมูหมักนะครับผม มีเกลือมีชูรสมีเกลือมีน้ำตาล แล้วก็แป้งมัน แล้วก็น้ำนะครับ ยังไม่เหลือง เอาให้เหลือง ให้หอม เส้นหมี่เราแช่น้ำแล้วนะ โอเคใส่ลงตรงนี้ น้ำเราเดือดแล้วครับโอเค ใส่ ใส่นี่ลงไปหน่อย ใส่ผักลงไปต้ม ใส่เกียร์ไปนิดนึงใส่เกียร์ นะครับลวก นะจ๊ะโอ้ในระหว่างนี้เรากลับข้าง กลับข้าง เอาให้หอมก่อนเส้นหอมก่อนนะจ๊ะ อันนี้ผัดเม็ด ใส่ลงไปลวกด้วยกัน เห็ดต่างๆลวกด้วยกันนะครับ ในระหว่างลวกเราก็ต้องมือข้างนี้นะครับอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ นะ <laughs> ไม่ได้แต่ถ้าทำไม่ทันก็ทำทีละอย่างนะครับผม โอเคนี่เราลวกพอแล้วเราเทน้ำออก เดี๋ยวล้างน้ำ อันนี้เรากลัวไปไหม แล้วก็ดึงออกนิดนึง นะครับ ใส่น้ำราดหน้า ใส่น้ำราดหน้าพอละ กินแค่ไหนขนาดไหนก็ ใส่เท่านั้น นะครับ ตรงนี้ นะครับเอาน้ำเย็น ราดมาหน่อยนึง นะครับ โอ้ ทีนี้ เราเริ่มผัด เราต้องเริ่มผัดแล้วครับ ผัดใส่เลย ซีอิ๊วขาวไปหน่อย เพื่อเพิ่มความหอม เนี่ยพอน้ำมันไอซีอิ๊วขาวเจอความร้อนปุ๊บกลิ่นมันจะออกมาทันที นะครับ พยายามยี่ เส้นให้มัน ไม่ติดกัน นะ เนี่ย หรือปิดไฟก่อน เพื่อให้มันไม่เย็น จานที่เป็น น้ำเราเริ่มเดือดแล้ว นะครับน้ำเราเริ่มเดือดเราใส่อะไร เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนคราวที่แล้ว ที่ผมใส่ก็คือ โอเค คือ น้ำคนอไก่นะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้มน้ำซุปไว้ นิดหน่อย โอเคนิดหน่อยพอ เราไม่ได้ต้มน้ำซุปไว้ นะครับ เบาไฟไว้ก่อน ต้มซุปเราเบาไฟนิดนึง นะครับ เส้นเราใส่จานไว้ นะครับ กลิ่นหอมเลยนะครับ หอม นะทีนี้เราปิดไว้ก่อน ใส่น้ำมันหน่อยนึง ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมหอม กระเทียมใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ซีฟูฮ่องกงเชฟฮ่องกงบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะครับ ก็อยู่ที่ ความ พอใจ ที่จะใส่นะครับ อันนี้ใส่เพื่ออะไรรู้ คือให้มันหอม หอมมาเพื่อใส่น้ำซุปโอเค นี่น้ำซุป ใส่ น้ำซุปจึงหอม นะครับ ทีนี้เรามาปรุง น้ำน้อยไปไหม อาจจะน้อย ซิมบึง นิดหนึ่ง ใส่เกลือนิดหนึ่ง ใครจะใส่น้ำมันหอยสีขาวก็ได้นะฮะแต่ผมไม่ใส่น้ำมันหอยเพราะว่า มันเป็นราดหน้าไข่ นะมันจะไม่สวยมันจะเป็นสีผมอยากให้มันออกสีขาวนิดนึง นะครับน้ำตาลความชอบ ใส่เท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่ นะครับแต่อย่าใส่เยอะ พริกไทย เราใส่พริกไทยดำนะเพราะว่ามันจะออกดำๆหมู นะครับหมู ตามโรงแรมเนี่ยเขาจะไล่เหยาก่อนไปทอดน้ำมันก่อนแต่ของผมไม่วันนี้ไม่ทอดนะครับ โอเค ชิมดูนิดนึง โอ้พอดีละ แป้งมัน ใส่น้ำ แป้งน้ำใส่น้ำ นะครับ มันเดือดแล้วเราเบาไฟก่อนที่จะใส่แป้งมัน นะครับไม่งั้นเดี๋ยว เราไม่ทันเนี่ยมันก็จะเป็นก้อน นะครับ ยกสูงสูง ราดลงไป แป้ง อ๋อ พอไหมโอ้รู้สึกไม่พอเราค่อยเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึง จะใส่คะน้าจะใส่อะไรก็ได้นะใส่ผัก ใส่แครอทใส่อะไรให้เด็กๆกินได้ พอเหนียวแล้วเหนียวพอ นะครับเปิดไฟนิดนึง เปิดไฟอีก นะครับใส่ผักนี้ลงไป โอเค ใส่น้ำมันงาใส่เหล้าจีน เนี่ย ไข่ไก่ ตีตี ตีตีนะครับ นะของสูตรฮ่องกงทำกันลักษณะอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะเคยเห็นเอ้ยทำไมไม่เหมือน ก็คือผมทำให้ง่ายดูง่ายทำง่ายนะครับอ้าวใส่ลงไป ไม่ต้องไปค้นมันนะครับผม นะ ที่ น้ำมันเจียวหอมไปหน่อยนึงโอเคเราปิดไฟ นะครับปิดไฟ ทีนี้ ตักใส่ ไข่จะสุกพอดี นะครับ ที่ผมบอกไม่ให้ค้น มันคือ ไข่มันจะสุกพอดี นะครับ เห็นไหม ทีนี้เราก็ แต่งผักหน่อยนึงวางข้างๆ โอเค แล้วก็ ขัดไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง ท้ายสุดท้าย ต้นหอมเม็ดใส่ นะครับผม ราดหน้าไข่ หมูสไตล์ฮ่องกงเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ ปล่อยสักพักหนึ่งประมาณ1 นาที ค่อยกินเพราะอะไรให้น้ำมันซึมเข้าไปใน เส้นหมี่และเส้นก๋วยเตี๋ยว นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วชอบนะครับผมเหมือนเดิมอย่าลืม ช่วยกดแชร์กดไลค์ นะครับมีโฆษณาก็ปล่อยมันไปอย่าไป ตัดทิ้งหรืออะไร <laughs> นะครับแล้วสุดท้ายสับตะไคร้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมขอบคุณคอมเมนต์หลายๆท่านที่ส่งมานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็เอาไปปรับปรุงนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ